ธรรมบทภาคที่ 2 แปลโดยพยัญชนะยกศัพท์ เรื่องพระเถระชื่อว่าติสสะผู้มีตัวอันเน่า แก้อรรถ นักศึกษาเปิดหนังสือไปหน้า 147 เริ่มตั้งแต่ ตัตถะอจิรังวตาติเป็นต้นไป อโถ อันว่าอรรถว่า ภิกขุดูก่อนภิกษุ กายโย อันว่ากาย อยังนี้ อธิเสสติจักนอนทับปฐวิงซึ่งแผ่นดิน อธิเสสติคือว่าสยิสติ สยิสติจักนอนอุปริในเบื้องบนปฐวิยาแห่งแผ่นดิน สยิตายะ อันสัตว์นอนแล้วปกติยะ ปกติสยเนนะด้วยการนอนตามปกติอิมิสานี้นัจจิรัสสะเอวะต่อการไม่นานนั่นเทียวอิติดังนี้ ตถาปเทสุในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาปทัสสะแห่งบทว่าอจิรังวัตตาอิติดังนี้เป็นต้น สัทธาอันว่าพระศาสดาทัสเสติย่อมทรงแสดงว่า อายังกายโย อันว่ากายนี้อปวิโธ อันบุคคลทิ้งแล้ว ตุโฉ ชื่อว่าเป็นสภาพเปล่า ตัสสะกายสะอปคตวิญญาณตายะ เพราะความที่แห่งกายนั้นเป็นสภาพมีวิญญาณไปปราดแล้วหุตวาเป็นเสสติจักนอนอิติดังนี้ ปะเทนะด้วยบทว่าชุโธ อิติดังนี้ ปุจฉาอันว่าอันถามว่าอายังกายโย อันว่ากายนี้อปวิโธ อันบุคคลทิ้งแล้วอธิเสตติจากนอนทับปฐวิงซึ่งแผ่นดิน ยถากิงราวกะอันว่าอะไร อิติดังนี้ วิสัชนาอันว่าอันแก้ว่า อายังกายโยอันว่ากายนี้อปวิโธอันบุคคลทิ้งแล้วอธิเสตติจากนอนทับปฐวิงซึ่งแผ่นดิน นิรัตถัง กลิงขลังอิวะ ตรงนี้ว่าตรงนี้ก็คืออิวะนะครับ เพียงดังอันว่าท่อนไม้อันมีประโยชน์ออกแล้วอิติดังนี้ อโถอันว่าอธิบายว่า ตรุปการังนิรัตกังกาถาขันดังวิยะ ราวการว่าท่อนแห่งไม้อันมีอุปการะออกแล้วชื่อว่าอันมีประโยชน์ออกแล้วอิติดังนี้ อโถอันว่าอธิบายว่า หิจริงอยู่มนุสสาอันว่ามนุษย์ทั้งหลายทพสัมภารติกา ผู้มีความต้องการด้วยทพสัมภาระปวิสิตวาเข้าไปแล้วอรัญญังสู่ป่า ชินิตวาตัดแล้ว อุชุกัง ซึ่งไม้อันตรง อุชุกาสันฐานเนนะตามสันฐานแห่งไม้อันตรง วังกังซึ่งไม้อันคด วังกาสันฐานเนนะตามสันฐานแห่งไม้อันคด คันหันตีย่อมถือเอาทพสัมภารังซึ่งทพสัมภาระปณะแต่ว่าเตมนุสสาอันว่ามนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้น ชินทิตวาตัดแล้วกะถังซึ่งไม้ สุสิรังจา อันเป็นโพรงด้วย ภูติกังจาอันผุด้วยอสารกังจา อันไม่มีแก่นด้วย คันธิกาชาตังจาอันมีปมเกิดแล้วด้วยอวเสสังอันเหลือลง ชัตเทนตีย่อมทิ้งไว้ตัทธาเอวะอรัญเยในป่านั้นนั้นเทียว มนุสสาอันว่ามนุษย์ทั้งหลายทพะสัมภารติกา ผู้มีความต้องการด้วยทพสัมภาระอันเยเหล่าอื่น อาคันตวา มาแล้ว ตังกัตถังกเหตวาอากังขันตานามะ ชื่อว่าผู้หวังถือเอาอยู่ซึ่งหมายนั้น นัตถิย่อมไม่มี แต่มนุษย์สาอันว่ามนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้นโอโลเกตวาแลดูแล้วตังกถังซึ่งหมายนั้น คันหันติย่อมถือเอากถังซึ่งหมายอัตโนอุปการกังเอวะ อันเป็นอุปการะแก่ตนนั่นเทียว อิตรังกถังอันว่าหมายนอกนี้ปฐวีคตังเอวะ เป็นไม้ไปแล้วบนแผ่นดินนั่นเทียว โหติย่อมเป็นปณะก็ ตังกถังอันว่าหมายนั้น สกาปี เป็นไม้อันใครๆแม้อาจกาตุงเพื่ออันกระทำมันจาปฏิปาทกังวา ให้เป็นเชิงรองแห่งเตียงหรือ ปาทากถาลิกังวาหรือว่าให้เป็นเครื่องเช็ดซึ่งเท้า พลกาปิทกังวาหรือว่าให้เป็นต่างแห่งแผ่นกระดาน อุปาเยนะด้วยอุบายเตนะนั้นเตนะนั้นภวยะพึงเป็น ปานะส่วนว่า อิมัสมิง อัตตภาเว ทวติงสายะ โกฏฐาเสสุ ในส่วนทั้งหลาย 32 ในอัตภาพนี้หนา เอกาโกฏฐาโสปี แม้อันว่าส่วนส่วนหนึ่ง ไขหุปโคนามะ ชื่อว่าอันเข้าถึงซึ่งความเป็นส่วนอันบุคคลพึงถือเอา มัญจาปฏิปาทกาธิวเสนวา โดยอำนาจแห่งวัตถุมีเชิงรองแห่งเตียงเป็นต้นหรือ อัญเยนะ อุปการะมุเขนะวา หรือว่าโดยมุขอันเป็นอุปการะอื่น นัตถิย่อมไม่มี กายโย อันว่ากาย อยังนี้ อปคตวิญญาโน อันมีวิญญาณไปปราศแล้ว เสสติจักนอน ปฐวิยัง บนแผ่นดิน กติปหัสสะเอวะ ต่อวันเล็กน้อยนั่นเทียว เกวลังอย่างเดียว นิรัตถัง กลิงคลัง อิวะ เพียงดังอันว่าท่อนไม้อันมีประโยชน์ออกแล้ว อิติดังนี้ ปัณฑิเตนะอันบัณฑิต เวทิตโพพึงทราบ